เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าที่แคนาดาแค่ปวดท้องคลอดหรือท้องแข็งอะไรเงี้ยยังไปโรงพยาบาลไม่ได้ค่ะ จาก EP ที่แล้วนะคะ ที่เราเล่าถึงการฝากท้องกับ midwife EP นี้มาถึงการเล่าถึงวันคลอด คือเท่าที่เราเห็นรีวิวหรือแบบ vlog คลอดลูกของอินฟลูเอนเซอร์ที่ไทยอ่ะคือแค่เราปวดท้องคือมีสัญญาณว่าเอ้ยเรากำลังจะคลอดอ่ะคือเราก็ไปโรงพยาบาลได้แล้ว แต่ที่แคนาดาคือไม่ใช่แบบนั้นเลย เขามีเกณฑ์ของเขาว่าเราควรจะต้องไปโรงพยาบาลอะเมื่อไหร่ คือสัญญาณการคลอดลูกมันก็มีหลายแบบใช่ไหมคะ แต่ของเราอ่ะคือมันเริ่มปวดท้องหรือมี contraction การที่เราจะไปโรงพยาบาลอะเราจะต้องปวดถี่ๆมานานมากแล้วนะคะ ทุกๆ 3 นาที ครั้งละ 1 นาที นาน 1 ชั่วโมงขึ้นไปเราถึงจะโทรไปบอก midwife ว่าเฮ้ยเราปวดท้องแบบใกล้คลอดแล้วนะ คือเราอะโทรไปหา midwife ตอนเที่ยงคืนครึ่งนะคะ แล้วเขาก็มาตรวจเราที่บ้านอะตอนประมาณตี 1แล้วเขาก็เช็คร่างกายเราอะไรเงี้ย แต่ว่าปากมดลูกเราอะเพิ่งเปิดแค่ 3 เซนเขาก็ยังไม่ให้ไปโรงพยาบาลค่ะ เขาก็ให้พักอยู่ที่บ้าน แล้วก็ให้โทรไปบอกเขาอีกทีตอนที่เราแบบปวดมากจนทนไม่ไหวแล้ว ถ้าเราไปที่โรงพยาบาลเขาก็จะไล่เรากลับบ้านมาอยู่ดีค่ะ จนประมาณ6โมงเช้านะคะ คือเราปวดมากก็เลยโทรไปหา midwife อีกที แล้วเขาก็ให้เราไปที่โรงพยาบาลนะคะ เราก็เตรียมตัวไปถึงโรงพยาบาลก็มีการดมแก๊สบล็อกหลัง แล้วก็กระตุ้นคลอดด้วยออกซิโทซิน แล้วก็คลอด baby ออกมาค่ะ คืออันเนี้ยเราคิดว่ามันต่างจากที่ไทยสุดๆเลยนะคะ ช่วงที่เราท้องไตรมาสสุดท้ายอะ midwife เขาก็จะบอกเราว่าปวดท้องหรือว่าสัญญาณคลอดอะมันมีอะไรบ้าง มันก็จะมีแบบบางทีมี bloody show หรือว่าจะมีมูกเลือดสีน้ำตาลที่บ่งบอกว่าเฮ้ยปากมดลูกเรากำลังเปิดนะ แล้วก็มีการปวดท้องใช่ไหมคะ หรือว่าถ้าน้ำคร่ำแตกน้ำคร่ำซึมไหลออกมาเนี่ยคือต้องรีบไปโรงพยาบาลโดยด่วนนะคะ ใครเคยมีลูกที่ไทยคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะว่ามันเหมือนหรือว่าต่างกันยังไงบ้าง และใน EP หน้าเราจะมาเล่าเรื่องการดมแก๊สหัวเราะค่ะ กดติดตามไว้ได้นะคะ